เออ มาแล้วไอชิบหายเอ้ย กว่าจะได้ ตรูตูตูรูรู ตูตูตูรูรู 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 เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวน้ำก่อน มามามา ว้ามาเว้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ อืมตีมดีเลยไหมนี่ เออสวัสดีครับสวัสดีครับมิสเตอร์เจมส์สวัสดีครับ อืมอืม แม่งตอนแรกผมขึ้น stream ไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรจิมโดนแบนอ่ะใน TikTok อ่ะ ชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวดูให้ อืม โดนทำทำไมโดนแบนอ่ะใน TikTok อ่ะ มามา ตื้อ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 เต้แบนดิผมไม่ได้แบนเออ พิมพ์อะไรหรือเปล่า ลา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 ฮุนเอ็งพิมพ์อะไรน้อง ที่ไม่มาเนี่ยเรียกว่าเบี้ยวมาตลอดนะครับสวัสดีครับฟิลโฟเดนกูไม่ใช่ฟิลโฟเดนนะครับผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่ฟิลโฟเดนนะครับเหมือนยังไงเนี่ยครับ อืม สวัสดีปีใหม่ครับผมพิมพ์สวัสดีปีใหม่ครับ <laughs> เออ เต้ที่หลังเองแบนเองแบนเป็นนาทีเอาก็ได้ไม่ต้องแบนแบบไม่ต้องบล็อกอ่ะเออ แบนเป็นนาทีอ่ะ แต่ถ้าใครที่แม่งแบบเด็กน้อยมึนจริงๆอ่ะค่อยบล็อกแม่งไปเลยแบบมาถึงแม่งด่าโคตรพ่อโคตรแม่อย่างเงี้ยเข้าใจปะถ้าแบบสแปมก็แบนแค่นาทีไป ไม่เดี๋ยวผมปลดให้เดี๋ยวผมปลดให้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืมมาแม่งเอ้ยไม่โอมิสองสามวันมาครับ ผมไม่เล่นโอมิกี่วันวะนี่ อ๋อมันแบนแค่ไลฟ์เดียวเหรออ๋อโอเคโอเค แต่ถ้าแบบสเปรย์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ร้ายแรงอะไรอ่ะบางคนแบบเต้มาเขาอาจจะแบนผิดก็ได้ไม่เป็นไร อืม สัตว์ดีครับอ่ะกวนตีนนี่ครับสวัสดครับสวัสดครับไม่ใช่สัตว์ครับ สรุปเรียกโอมิหรือโอมิโก้มันคนละแอปกันอันนี้โอมิโอมิโก้มันมันเลือกประเทศไม่ได้มั้ง <laughs> ตัวลามกยังอยู่ไหมโอ้ย โอเคโอเคถ้าแบนแบนเป็นนาทีเอาก็ได้อืม บางคนแบบเผื่อแบบอันนี้แบบเผื่อพวกเกรียนๆมันสำนึกตัวไงเข้าใจปะอันนี้หมายถึงแบบเออ ไม่ต้องไปบล็อกอะไรมันหรอกแต่ถ้าแบบมึนจะจัดค่อยบล็อก มา ไม่เล่นหลายวันครับวันนี้ผม New Year New Jim นะผมอาจจะแบบไม่ได้ลามกไม่ได้อะไรผมต้องเป็นคนดีแล้วนะครับเพราะมันปีใหม่แล้วคนดูเข้าใจผมใช่ไหมอันนี้ อันนี้เข้าใจไหมครับ เพราะว่ามันยังพูดยังไงดีมันปีใหม่ด้วยครับมัน New Year New Me ปีนี้ผมจะเป็นคนดีครับ คนดีเข้าใจนะครับไม่ว่าไม่ว่าจิมเนาะถ้าจิมจะเปลี่ยนเป็นคนดี ถ้าผู้หญิงครับเขาอะไรเปิดหน่อยผมก็จะบอกเฮ้ยน้องเอาขึ้นหน่อยเอาขึ้นหน่อยนะน้องได้ไหม <laughs> นิสัยบิดชอบบิดคนดูอ๋อใช่ครับทิ้งไปแล้วครับทิ้งไปแล้วด้วยนิสัยตอนนี้จะมาตรงเวลาสองทุ่มเป๊ะสองทุ่มเป๊ะ อืมเพราะผมคนใหม่ด้วยพอคนดูถามเฮ้ยไอจิมคนเก่ามันไปไหนวะมันตายแล้วใช่ครับมันตายแล้วครับ ไอจิมคนเก่าได้ตายไปกับปีที่แล้วแล้วครับ โอเคไหมครับ ถ้าผู้หญิงคนไหนเขาแบบวับวับแวมแวมผมต้องบอกเขานะเฮ้ยน้องเอาเสื้อขึ้นหน่อยนะมันไอ้นี่ไม่ดีไม่ดีเข้าใจเนาะครับ อืมเข้าใจเนาะครับเฮ้ยวันนี้ลิเวอร์พูลเตะด้วยโทษเที่ยงคืนครึ่งเฮ้ยอยากดูบอล อืม มาถึงจะชักว่าวเฮ้ยแป๊บนึงนะเช็คก่อนลิงมาโอเคลิงมาพร้อมโอเค พร้อม สวัสดีครับ
เฮ้ยบักกันหานี่เจอนี่
กูจะเป็นคนดีเนี่ยกูจะเป็นคนดีเนี่ยทำหน้ากวนส้นตีนหนึ่งดีนะเมื่อกี้ยังไม่ได้ด่าพ่อใจเย็นจิมเราเป็นคนดีไม่เอาไม่เอาเขาแค่ทำหน้าไม่ดีใส่เราไม่เอาไม่ เกือบด่าโคตรพ่อมาแล้วใจเย็น เกือบแล้ว
อุ้ยเจ็บเฮ้ย
ใจเย็นจิม
เตะเวลาก่อน
สวัสดีครับ
ใช่พี่หัวหยอง ไอ้กายเฮ้ย คนดัง
สวัสดีครับ
คนดัง
ทำอะไรกันครับ
คนดังไอ้พี่ พี่พี่ผมอยากโดนผีหลอกอ่ะ พี่ผมอยากโดนผีหลอกจ้าเอ้ยหนูอยากโดนผีหลอกพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วคนในตู้ในกระจกไปไหนแล้ววะ
คนในในกระจกไปไหนอะพี่ ในกระจกอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วผีก็จะพูด
โอ้ยกูเหมือนเตยังไงเนี่ยไอชิบหาย มาเดี๋ยวกูผมจะไปดัดผมแล้ว
อุ้ย พี่เราเจอคนดังหนูขออัดก่อนนะ หนูดูคลิปพี่บ่อยจะมีผีมาหลอกหนูปะเนี่ย พี่หนูกลัวนะพี่อย่าเล่นนะหนูเป็นคนใจจิตอ่อนนะ
พี่จะจุ๊บเราเมื่อกี้เราเราทำไมทำหน้ารังเกียจทำไมถึงทำหน้ารังเกียจ
หนูกลัว อุ้ย
มือพี่ไปโดนมือพี่ไปโดนมือพี่ไปโดนเฮ้ยคนนึงนะ ลืมเปิด
ไม่หนูจิตอ่อนพี่อย่ามาแล้วหนูกลัวจริงนะ
ได้ไม่แกล้งก็ได้ถ้าจิตอ่อนนะเอาแบบไม่มีเสียงไป
เอ้ยไม่กลัว ไม่สะดุ้ง
<laughs> อืม ชื่ออะไรนี่ ชื่ออะไรคะ
ชื่อมุกค่ะ
ฮะ
ชื่อมุกพี่มุกมุกมุก
มุก มุกเหรอมุกอายุเท่าไหร่นี่
อายุสิบแปด
เอ้ยสิบแปดเหรอ อยู่มหกคน อุ้ย ทั้งตัวเลยทั้งตัวเลยเมื่อกี้
โอเคมาคุยต่อได้ไหมพี่ไม่เป็นไร
อ๋อพี่ไม่แกล้งแล้วพี่คุยพี่คุยดีๆแล้วเอาพี่คุยดีๆแล้ว
อะไร ไม่ เป็นไรหนูอารมณ์
เราเราอยู่มหกเหรอ
ได้หนูเอามาไว้เล่นหนูกลัว
อุ้ยแมวน่ารักจังน่ารักน่ารัก
เอาไปก่อน
ชื่ออะไรอ่ะพี่เป็นคนชอบแมวมากเลยพี่เป็นผู้ชายรักแมว
ดวงดี
น่ารักเหมือนเจ้าของเลย
นี่หนูกลัว พี่อะพี่ชอบเล่นแบบผีอ่ะ
พี่พี่ชมแมวเราน่ารักเนี่ย มันผิดอะไรนี่
หนูกลัว หนูกลัวจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดตกหัวแมวตายนะเดี๋ยวแมวตายนะเอา
ๆเอาหรอ
แมวชื่ออะไรนี่
ดวงดีพี่
ดวงดี เออดวงดีนี่ดวงดีจริงเลยเนาะเฮ้ย ว่าไง อยู่มหกหรือมปีหนึ่ง
มมหกพี่มหก
มหกอืม อยู่จังหวัดอะไรล่ะ
จันทบุรีพี่
อยู่จันทร์เหรอ รับทุเรียนเป็นป่ะรับทุเรียนเป็นป่ะ
อืมหนูไม่ได้เก่งดังนั้นหนูเก็บเนี่ยมังคุดเป็น
มังคุดเหรอ
รู้จักมังคุดปะ
รู้จักดิ มังคุดที่กินแล้วปากแดงใช่ไหมล่ะ
ใช่
อืม <laughs> โอเคงั้นพี่ไปก่อนเด้อพี่ไปแกล้งคุณก่อนนะ ไหนพี่ขอ
ว่า
warp ได้ไหมมี warp ไหมให้ warp คนดูพี่หน่อย อ่ะ
เป็นคนดังอีกแล้ว
อ่ะ ค้างไปแล้ว <laughs> ค้างไปแล้ว ผมเป็นผู้ชาย ชี้หน้าทำไมเนี่ย บู บู บู
พี่
ว่าไง
เฮ้ยทำไมพี่ค้างอ่ะ
เฮ้ย เน็ตเป็นไรวะ
เฮ้ย
ว่าไง ว่าไง ค้างปะ
ไม่ได้ค้างค่ะ
<laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่อตองค่ะ
ต๋อง
ตอง
อ๋อสอง <laughs> คิดว่าชื่อต๋อง
อ๋อไม่ใช่
อ๋อทำไมไม่ชื่อต๋องแล้วชื่อต๋องน่ารักอีก
ไม่อ่ะมันมันดูตลก
ต๋องมีแฟนยัง
ยังค่ะ
อ้าวชื่อต๋องเหรอ
กลัวอะไรอยู่เนี่ยนอน
ตองตองอายุเท่าไหร่นี่
อายุสิบห้าค่ะ
เลื่อนมั่ว เอ้าเธอจะดูเหรอ
เฮ้ย แม่งหาเรื่องเด็กดีกว่าวะ เฮ้ยนี่แหละ อ้าว ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นแฟนแมดริดเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเสื้อแฟนรู้ละ
เสื้อพ่อครับ
<laughs> ใช่เหรอ <coughs> ใช่เหรอเสื้อพ่อจริงเหรอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปหยิบมาจากตู้
ถ้าเธอชอบเขาบนหัวจิมก็มีนะ
ถ้าถ้าหนูชอบเขาว่าบนหัวพี่ก็มีนะ
หืม
เออเปล่าไม่มีอะไรพี่คิดอะไรไปเรื่อย อายุเท่าไหร่นี่
สิบแปดค่ะ
เสื้อพ่อจริงไหมนี่พี่กลัวเป็นเสื้อผัวจัง
เสื้อพ่อจริง
มีแฟนเปล่า
ๆไม่มี
แล้วเราชอบมาดริดเหรอ
หืม
สายเฉยๆ
อืม
อ๋อพ่อเราเป็นแฟนมาดริดเหรอ
ไม่
พ่อเราเชียร์ทีมอะไรล่ะ
พ่อเชียร์ทุกทีม
อ๋อพ่อเราเป็นนักพนันเหรอ
พ่อมีทุกทุกทีมอะในตู้
ชื่ออะไรล่ะ
หึ
ชื่ออะไร
ชื่อเมอร์ฟี่ครับ
ใช่เหรอ คีแลนเมอร์ฟี่หรือเปล่านี่ พ่อชอบดูพีกี้ไบเดอร์เหรอ
ไม่รู้
ชื่อเมอร์ฟี่จริงไหมนี่
เอ้าจริง
เมอร์ฟี่มันชื่อผู้ชายนะ
ๆไม่รู้
จริง
พี่ชายหนูก็ชื่อแปลกๆกัน
ๆอ๋อเหรอที่อังกฤษแหละคนชื่อเมอร์ฟี่คือผู้ชาย
หรอ
ใช่มีนักแสดงชื่อเมอร์ฟี่นักนักบอลชื่อเมอร์ฟี่ ไม่รู้เลยเหรอ
ไม่
อืม แต่ก็น่ารักพี่ชอบคนชื่อเมอร์ฟี่อะ อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพแถวไหนล่ะคะ บ้านเลขที่หมู่อะไรคะ
แถว <chuckles> แถวกลาง
แถวกลาง กลางคือที่ไหนอะคะ
กลางเมืองเลยค่ะ
นัดเจอได้ที่ไหนบ้างคะ
ไม่ได้เลยค่ะ
<laughs> พี่หยอกเล่น พี่หยอกเล่น
บ้าน
อ๋อ แล้วปีใหม่ไปเที่ยวไหนมา ไปเที่ยวกับแฟนเหรอ
ไม่ไป ไม่ไปไม่ออกจากบ้านพูดอยู่
ทำไมไม่ไปอ่ะ
ขี้เกียจ
อ๋อ รู้งี้น่าจะชวนมาดูพลุ
ไม่รู้
ไม่ชอบเหรอ มันสวยนะพลุอ่ะ
นอนครับชอบนอนมากกว่า
อ่ะนั้นไปไปนอนด้วยกันไหม
อืมไม่เป็นไรครับ
โอเค พี่ยอม
<chuckles>
พี่ยอมแล้ว พี่ไปแล้วนะ โอ้ย กู เออ แล้วกูบอกไปคุยคนใหม่ <laughs> สัตว์เอ้ย
เอ้าไป
แป๊บเดียวแม่งลืมตัว อุ้ยคันตา โอ้ยคันตา เป็นคันตา คันตา เออ
อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้ชาถ่ายคลิปไอ้ชา ไอ้ชา มึงได้กดดันดังใน TikTok ไอ้ไอ้ไอ้คนที่ร้องเพลงที่รักอ่ะ
ไอคนที่ร้องเพลงที่รักอ่ะ ใครร้องเพลงที่รักวะ <laughs> ไอ้เหี้ยเอาอีกแยะจิมโดไม่อ๋อเออว่ะมันมันไอ้นี่มันบั๊กยังไม่ได้แก้เลย แบบถ้าเป็นเป็นแบบไอเนี้ยกดอันเนี้ยปุ๊บแม่งจะบั๊กเว้ยยังไม่ได้แก้ครับโทษทีครับอย่าเพิ่งโดก็ได้เลยยังไม่ได้ปรับไง <laughs> เอาอีกแยะกูวันไลฟ์อีกแยะ
เลย
อุ้ยพี่คนนี้
ใช่ครับนักร้องครับนักร้องดังครับ
เออเอาเอาโทรศัพท์มาดิโทรศัพท์กู
ใคร ใน TikTok อ่ะ ไม่รู้จักเขาเคยแกล้งว่ามีคนข้างหลังอ่ะ
ที่เขาพี่ พี่แกล้งคนปะเนี่ย พี่แกล้งคนข้างหลังผีเนี่ย
ไม่แก้ครับวันนี้ปีใหม่แล้วครับปีใหม่แล้ว
แบบหนึ่งถ่ายก่อนเฮียเดี๋ยวเขาแกล้งกู
ปีใหม่แล้ว ปีใหม่ต้องมุกใหม่ปะ
เราชื่ออะไรกันนี่
อุ้ยอุ้ย
น่ะ น่ะน่ะแหม
ไอ้เฮียแกล้งกู
แหม
<laughs> เอาแหมกันทำไมนี่ทำอะไรกัน
นั่งเล่นค่ะ
อืม
ปีใหม่พี่ไปไหนปะเนี่ย
อะไรข้างหลัง เฮ้ยตากอะไรข้างหลังอะ
ฮะ
ตากอะไรข้างหลังอะ
อะไรอะ
<laughs> รีบปิด <laughs> รีบปิด <laughs> พี่แซวเล่นพี่แซวเล่น
ไม่ปีใหม่พี่ไปไหน
พี่ไม่ได้ไปไหนพี่ไม่มีใครพี่คนเดียวพี่ก็เลยต้องอยู่บ้านไงพี่ไม่มีแฟนอ่ะ
อยู่แล้วค่ะ
ใครนอนอยู่อ่ะพี่
มันใช่คนนอนปะวะ
เฮ้ย
เชี่ยอะไรอ่ะ กูตกใจเสียงพวกมึงเนี่ย
<laughs> นอนไหนได้ได้เดี๋ยวนอนให้ อืม ขอคุยกันวันนี้ยังไม่ได้คุยกับใครเลยนี่ไม่ได้คุยกับใครนานเดี๋ยวลืมขอคุยหน่อย เดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอนสักกันไปโอลี่กี่ปีเออโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ใช่คนเดียวแม่งสองคนแล้วทีนี้โอ้คนดูครับฝากกดไลค์ผมหน่อยครับ โอลี่ถึงสองโอลี่ถึงเอ้ยไลฟ์ถึงสอง
พี่
เฮ้ยหมดปีใหม่แล้วทำอะไรกันนี่ยังปาร์ตี้กันอยู่เลยเหรอ
อะไรวันที่หนึ่งปีใหม่
หมดตรงไหนเนี่ย
ห้องนอนสวยอ่ะ
ยังไม่ข้ามวันเลย
เออ
มานอนปะล่ะ
ไม่
ไม่ไป
ไม่ไม่
บ้านมีห้องนอนจะใส่ห้อง
เสียห้อง
เออ
คนที่ไหนนี่
สุรินทร์
โอ้โห
เอ้ยสุรินทร์แล้วกินอะไรอยู่อ่ะอย่าบอกนะ
กินหมา
เลี้ยงหมาไว้กินเอง
อุ้ยเป็นไปได้
อะไรอ่ะ
เขาทำหรอ
ทำอะไร
ขออีกที
ขออีกทีขออีกที
เฮ้ย <laughs> ตกใจดอ ไอ้เหี้ย วายกันเหรอ กูชอบจริงๆเลยคนตกใจดอเนี่ยมันตกใจอะไรวะเนี่ย เจอดอร้องว้าย เจอไส้กรอกเยอรมันร้องว้าย กูฮาว่ะอย่างชอบเลยเนี่ย เจอไส้กรอกเยอรมันร้องว้าย ขออีกทีใช่ไหมมึง
เฮ้ย สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
พี่ทำอะไรครับเนี่ย
นั่งโชว์กระดอครับ
ฮะ
เราชื่ออะไรเนี่ย
ผมชื่อเกมพี่
ฮะ
ชื่อเกมพี่เกม
เกมอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าพี่
อยู่อยู่มหาลัยอะไรนี่
ผมอยู่เอ้ยฮะ อยู่ศรีปทุมพี่
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีค่ะ
ยิบ
คุ้นแต่ไม่คุ้นว่ะ
ยิบ
พูดอะไรเนี่ยคะ
ยิบ ยิบ
อุ๊ย ตกใจ
นิ่งกึ๊บ <laughs> แล้วกูเป็นส้นตีนอะไรเนี่ย อืม แกล้งฝาแฝด
ปะเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเขาเขาน่าจะ
อืม วันนี้แต่แกล้งนอนวันเน้นนอน อืม กูจำน้องคนนั้นได้ <coughs>
ไม่อยากคุยกับ
สวัสดีครับมา
ค่าไว้แบบ
น้องคนนี้คนคนเมื่อกี้บอกให้กูลบคลิปดิ โอ้ยยุงกัดตีนเออเออ อ้าวเฮียคนไปไหนวะเนี่ย
โอ้อีโง่อะ
อ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนนี้เหี้ย
อ้าว อ้าวด่าพี่โง่
คนนี้เขาเป็นคนไม่ใช่ค่ะหนูด่าคนเมื่อกี้ค่ะ
อ้าว อ้าว พี่มีหลักฐานนะครับ
อุ้ยไอ้ตาคนเนี้ยที่เขาเป็นคนดังใน TikTok อะ
พี่มีหลักฐานทุกอย่างนะครับหนูด่าพี่ว่าอีโง่
พี่หนูด่าคนเมื่อกี้
ไม่ได้ครับไม่ได้นะ พี่ขอตัดช็อตนี้ไปลง TikTok นะครับให้มันเป็นประเด็นพี่อยากดังนะครับพี่ขออนุญาต
อุ้ย อุ้ย
ถือว่าขอไปแล้วนะครับถือว่าขอไปแล้วตัดช็อตที่แบบพี่จะทำให้คนเขาเข้าใจผิดว่าหนูด่าพี่พี่ขอนะ
พี่เอา ไม่เอาแล้วพี่ก็จะเอาผีมาหนูรู้นะ เนี่ยแหละมันจะเป็นผีมึงรอดู
ผีอะไรเนี่ย
กูเคยดูเลย
พี่นอน
ไม่เอาหนูกลัว
เออ